สวัสดีครับ Xin chào các bạn เจ้าสบายดี อ่ามื้อนี้มากิน เลือด
เลือด เลือดอะไร
แบบนี้ซอยจุประเทศลาวซอยจุเด้อพี่น้องเด้อซอยจุ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ้าว่าอร่อยไม่อร่อยนะคะ
อืมอ่า
ขอชิมก่อนนะครับ ว่าอร่อยไหม
อ่าชิมดูซิอร่อยไหม
อืมแซ่บกว่าอยู่ลาวอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แมนบอล่ะ ต้องต้องขอบคุณใครอันเนี้ยขอบคุณใคร
แมน อ่าขอบคุณพี่ศิระ
วีระ
วีระที่พามากินจุ่ม
เอ่อปกติไม่ได้ทานนะคะ
ซอยเนื้อ
เพราะว่าหมวยไม่พาไปทานนะคะ
ว่านี่ อ่า อันเหนือง อันนี้แกง อันนี้ลาบ อันนี้นึกจุ่ม
เอาเอา สรุปแล้วคุณนี่จะพูดภาษาไหนอ่ะ คุณเอามาหนึ่งภาเอาภาษาเวียดก่อนก็ได้อ่ะ
Xin chào các bạn, tôi tên Sổng Sắc Sổng Trần Vông. Hôm nay đi ăn với anh Sila
อ่ะ แองซิล่าอ่าอันนี้นะคะ
người Thái Lan. Mà em ruột một tí. Anh ấy mời em đi ăn
อ่ะ
xào này, ăn lạp này, canh này và tiết canh. Món ăn của Thái Lan rất ngon và đặc sản. Ai ăn cũng ngon được lắm và ngon thật tuyệt. Em rất, rất cảm ơn anh Sila và vợ của anh nhá.
ค่ะ อันนี้คือใคร
Ở đây anh Sila.
แอนซิล่าคือเป็นเอ่อเป็น พี่ชาย
Đây là พี่ชาย ờ, anh trai của người yêu em.
อ่ะฮะ
Đây là vợ của anh, vợ của người
อ๋อนี่เจ๊เจ๊
vợ của anh đấy.
ค่ะ เจ๊ค่ะอ่าเป็นแฟนของพี่วีระ
Anh Sila. เป็นแฟนก็ đây là đây làเป็น anh trai em trai của người yêu em. Người yêu em này.
อ่าฮะ ฮะ
Đây là người yêu em. Người em xinh lắm.
Em yêu em yêu em yêu
Người em xinh lắm.
อ่ะ em yêu
Ai thích thì bảo em nhá. Em nhắn tin cho.
I love you จบ
Ai nào xem clip này, clip này thích thì bảo nhắn tin cho tôi và กดไลค์กดแชร์cho tôi nhá.
มาทำข่าวที่จังหวัดพิษณุโลก แต่เจ๊กับเฮียวิระเป็นเพื่อนหมวยนะคะ Speak English อังกฤษโนด้วยปะ you ถือฝากถึงพ่อกับแม่
ได้
you ที่สหรัฐไหม <laughs> นี่มึงคาเลยไหม
<laughs>
คาเลยไหมคาเลยไหมเอาสามสี่ภาษาเอาภาษาไทยหน่อยอะลิ้นกลับไหม เอาภาษาไทยหน่อยอะ
เอ่อเจ้าสบายเออ สวัสดีครับวันนี้มากิน
เออ
ซอยจุที่ประเทศไทย
อ่าฮะ
พี่ศิระพามากิน ซอยจุลาบ
อ่าร้านลาบ
ร้าน
เจ๊แหม่มนะคะ
เจ๊แหม่มนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อ่านี่
อยู่ที่เอ่อ
เนินมะปรางค่ะ
เนินมะปราง
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครไกลไปไกลมาแถวนี้ก็มาแวะได้
อ่าไม่ใช่ไกลไปไกลมา
อ่าน
ภาษาไทย
ผ่านผ่าน ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะได้
เออโอ้ยนั่นไง
อันนี้รวมใช่ไหม
อันนี้มันฮา
เออภาษาบ้านเขาเว้ย
อันนี้ก็คือคุณศักดิ์เขาพูดหลายภาษานะคะบางทีก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสับสนนะคะก็เออก็ต้องเข้าใจเขาพ่อแม่เขาอยู่สหรัฐอเมริกานะคะแต่เขาจบ อ่าโทที่เวียดนามนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เวียดนามเขาอ่ะเขาอยากโชว์แบบภาษาบ้านเขาก็คือเพื่อนเขามีแต่ภาษาแบบนี้ภาษาที่เขาคุยนะคะเป็นเพื่อนสนิทเขา
Ờ, nói nói bằng tiếng. Xin chào các bạn, ai nào muốn sang chơi Thái Lan,
อ่ะฮะ
nhắn tin vào tôi và add vào tôi, tôi thì du lịch phục vụ cho bạn du lịch trên Việt Nam và Thái Lan nghe.
อ่าเอาเวอร์ชัน
แล้วเพื่อนที่ไหนมั่งกัมพูเชีย
Ờ, สุขเลยนำเสมย
ไปละภาษากูห้าภาษาเอ้า ก็คือต้องเข้าใจเขานะคะก็คือเป็น ไอทีเบื้องหลังหมวยนะคะทั้งหมดนี้ก็คุณศักดิ์เขาจะแปลภาษาให้แล้วก็พูดภาษาให้นะคะก็คือ ก็เป็นแฟนหมวยนี่แหละค่ะ อ่าก็คือ
ไกด์ส่วนตัว
ไกด์ส่วนตัวแล้วก็ขับรถให้ด้วยนะคะเก่งนะคะมีใบขับขี่ทั่วโลกซึ่งมาขับรถให้หมวยได้นะคะ แต่ก็รถบุกไปหลายที่แล้วเหมือนกันนะคะอืม
Chào Cháu Cháu
อันนี้จะฟ้องคุณแม่อยู่สหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
เฮ้ยแม่เอ้ยอย่าว่าเด้อ
อืม <laughs>
มัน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 ผิดนิดหน่อย
อันนี้ก็ขอบคุณอ่าเฮียวิระนะคะ วันนี้พาน้องมาเลี้ยงตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเจด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณร้านเจ๊แหม่ม ลาบแซบนะคะเนี่ยอ่าโปรโมทให้ในตัวเลยนะคะข่าวนี้ไปทั่วโลกนะคะ นี่นะคะ อ่ะกล่าวขอบคุณด้วยค่ะภาษาเวียด
Ờ, cuối cùng này tôi xin rất cảm ơn anh Sila và vợ của anh.
อืมศิลาอ้าวศิลาก็ไม่กล้าโดกเลย <laughs>
Lần này là em cho anh Sila và gia đình vui vẻ, hạnh phúc và may mắn trong cuộc đời. Có nhiều tiền muôn muôn may may trong cuộc đời.
อืม โอเค โอ้ยเขาบ่ฮู้นำเจ้าดอกข้อยสัมภาษณ์ไปเจ้าไปซั่นละ